ยินดีต้อนรับสู่ช่องBoonvictor vlog ครับ ที่จะแชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยวในแต่ละแห่งว่ามีเยอะมากแค่ไหนในประเทศไทยเราครับ จากทริปที่แล้วเราถ่าย longboard ไปชม street art หาดใหญ่กัน และเข้าวัดทำบุญที่วัดคลองแห แล้วก็วัดแหลมพ้อ ข้ามสะพานติน จิบกาแฟ ชมบรรยากาศทะเลสาบสงขลาที่ลมเย็นสบายสวยงามมากเลยครับ และทริปนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่สงขลา เราจะขึ้นไปชมเมืองเก่าเขาแดงกันครับว่าจะสนุกและเหนื่อยแค่ไหน เราตามไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะครับ Let's go Bye
ป้อมปราการและกำแพงเมืองเก่าโบราณที่ตั้งอยู่แนวเชิงเขาเขาแดงในคาบสมุทรสทิงพระติดกับอ่าวไทยอำเภอสิงหนครในปัจจุบัน เป็นหลักฐานยืนยันครับว่านี่คือจุดกำเนิดของเมืองสงขลา บันทึกของชื่อเมืองบอกไว้ว่ามี 4 ชื่อ ได้แก่ 1. ชิงกู 2. ชิงโครา 3. สิงหลา และ 4. สิงขอน และเปลี่ยนมาเป็นสงขลาณปัจจุบันนี้ครับ หรือเมืองที่เป็นภูเขา แปลในหนึ่งคือเมืองสิงขร ผู้สร้างเมืองสิงขรสมัยก่อน คือดาโตะมูกรอ ชาวมุสลิมที่ย้ายมาจากหมู่เกาะชวา ยุคเขาแดงอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ เป็นเมืองท่าค้าขายระหว่างประเทศที่คึกคักในสมัยนั้น อยู่ภายใต้การปกครองของกรุงศรีอยุธยา และยุคสุลต่านสุไลมาน เป็นยุคที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูที่สุดในสมัยนั้นครับ กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกชาติในปีพุทธศักราช 2535 มีโบราณสถานอยู่ 33 แห่ง เนื้อที่โดยประมาณ 2,460 ไร่ ในเขตชุมชนที่มีประชากรประมาณโดยเฉลี่ย 16,000 คน 8 หมู่บ้าน 11 ชุมชน 90% จะเป็นชาวมุสลิม ปลูกสร้างบ้านเรือนรอบเขาแดงและเขาหัวเขา ตลอดแนวชายฝั่งทะเลสาบสงขลาครับ ต่อมามีการสร้างสะพานตินสุรานนท์ในปีพุทธศักราช 2532 ทำให้การเดินทางสะดวกสบาย มีการค้าขายและขยายของชุมชนโดยรอบ ส่งผลให้เศรษฐกิจดีขึ้นตามลำดับจนถึงปัจจุบันครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเขาแดงทางฝั่งของด้านทิศเหนือครับ มีบันไดหลายขั้นและชันมาก ต้องระมัดระวังในการเดินครับผม
เรากำลังขึ้น ไปโบราณสถาน เขาแดงกันครับผม โอ้โห ชันมากเลยครับ ป้อมปราการ โบราณหมายเลข8ของ สงขลาครับผมเมืองสงขลาเก่าของเราครับ นี่ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ตรงนั้นก็จะเป็นท่าเรือสงขลา ถึงแล้วครับป้อมปราการที่8ของเขาแดงของเราครับ จุดแรก โอเคเดี๋ยวเรา ขึ้นไปต่อข้างบนกันครับ และนี่คือวิวเมืองสงขลาครับทุกคน สวยงามมากจากมุมสูง 360 องศาครับ แสดงว่าคนสมัยก่อนก็คงจะเดินแบบตามไหล่เขาเชิงเขาประมาณนี้มั้งครับ ตลอดแนวทางเดินขึ้นเขา ก็จะเป็นหินประมาณนี้ครับ เจดีย์องค์ขาวครับ แล้วก็โน่นเจดีย์องค์ดำครับ และนี่ก็เป็นเจดีย์เขาบนเขาแดงครับ เจดีย์องค์ขาวครับ มี2เจดีย์แล้วก็นี่เป็นเจดีย์องค์ดำครับผม
และนี่ก็เป็นอีกป้อมปราการหนึ่งครับ โอ้วิวสวยมาก
วิวสวยมากครับ บนเขาแดง ป้อมปราการป้อมที่ 5 แล้วก็ป้อมที่ 4 ครับ
เราอยู่บนเขาแดงกันครับผม นี่ป้อมปราการป้อมที่ 6 ครับ ก็จะมองเห็นวิว ตรงโน้นครับ สะพานเปรมติณสูลานนท์ ฝั่งทางเกาะยอแล้วก็ สิงหนครครับผม หลังจากที่เราชมสถานโบราณร่องรอยประวัติศาสตร์บนเขาแดงกันแล้ว เราก็จะไปนั่งแพขนานยนต์ ข้ามฟากไปฝั่งเมืองสงขลากันครับ ส่วนราคาตั๋วรถข้ามฟาก รถมอเตอร์ไซค์ก็ 3 บาท แล้วก็ถ้าเป็นรถยนต์ก็จะเป็น 20 บาทครับผม วันนี้ผมต้องขอพักเบรกทริปไว้ก่อน ไว้ทริปหน้าเราจะไปกันที่ฝั่งแหลมสนอ่อน สวนสองทะเล บ่อยาง หาดสมิหลา วัดเก้าแสน และวัดกลางสงขลากันครับ แล้วมาติดตามชมกันนะครับว่า จะได้ประสบการณ์ข้อมูลดีๆ จะสนุกวิวทิวทัศน์จะสวยงามแค่ไหน ไม่ควรพลาดกันเลยครับ โอเค หวังว่าทุกคนที่ได้ชมคลิปคงจะสนุกและมีความสุขไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทริปหน้าพบกันใหม่ โชคดีมีตังค์ใช้กันทุกคนนะครับ บ๊ายบาย